ตามที่กรมส่งเสริมสหกรณ์มีนโยบายในการเสริมสร้างและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันในการดำเนินธุรกิจ โดยการส่งเสริมและสนับสนุนให้สถาบันเกษตรกร เป็นผู้ผลิตและจำหน่ายผลผลิตที่มีคุณภาพ ได้มาตรฐาน ตลอดจนเป็นศูนย์รวบรวมผลผลิตที่มีคุณภาพ เพื่อกระจายไปยังช่องทางการตลาดต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรี ได้เล็งเห็นถึงความสัมพันธ์การผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ จึงได้จัดทำโครงการพัฒนาคุณภาพการผลิตสินค้าเกษตร ของสมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร สู่มาตรฐาน จี เอ พี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างองค์ความรู้ และเสริมสร้างระบบการรับรองมาตรฐาน สร้างความเชื่อมั่นในการผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัย ซึ่งสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติด้านการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม แผนแม่บทย่อยที่ สามจุดสอง เกษตรปลอดภัย ที่มุ่งเน้นให้สถาบันเกษตรกรผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัย ได้รับการยอมรับด้านคุณภาพ ความปลอดภัย และคุณค่าทางโภชนาการที่สูงขึ้น ซึ่งตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบัน มีสหกรณ์เข้าร่วมโครงการแล้วจำนวน สาม แห่ง และมีสมาชิกได้รับรองมาตรฐาน จี เอ พี จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบหก ราย ดังนี้ หนึ่ง สหกรณ์การเกษตรท่ายางจำกัด มีสมาชิกเข้าร่วมโครงการจำนวน หนึ่งร้อยสี่ ราย สอง สหกรณ์นิคมท่ายางจำกัด มีสมาชิกเข้าร่วมโครงการจำนวน สิบเจ็ด ราย สาม สหกรณ์การเกษตรหุบกระพงจำกัด มีสมาชิกเข้าร่วมโครงการจำนวน ห้า ราย แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเด็นการเกษตร จากการดำเนินงานตามโครงการ สหกรณ์ที่เข้าร่วมโครงการมีการวางแผนการดำเนินงานที่ชัดเจน จึงทำให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และมีประสิทธิผล โดยมีการดำเนินงานดังนี้ แผนแม่บทย่อย สามจุดสอง เกษตรปลอดภัย ด้านปัจจัยการผลิต ด้านปัจจัยการผลิต การบริหารจัดการพื้นที่ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรี ร่วมกับอาจารย์ที่ปรึกษา เจ้าหน้าที่สหกรณ์ ได้จัดทำฐานข้อมูลพื้นที่สมาชิกสหกรณ์ที่เข้าร่วมโครงการ โดยมีการแบ่งโซนพื้นที่การเพาะปลูกที่ชัดเจน เพื่อง่ายต่อการบริหารจัดการและส่งเสริมแนะนำการดำเนินงานต่างๆ ซึ่งพื้นที่ของสมาชิกสหกรณ์ที่เข้าร่วมโครงการทั้งหมดมีจำนวนประมาณ เจ็ดร้อยสิบ ไร่ จากสมาชิกจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบหก ราย
สหกรณ์การเกษตรท่ายางจำกัด และสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีนะครับ แล้วก็คณะอาจารย์ แล้วก็สมาชิกกลุ่มกล้วยหอมทองปลอดสารพิษนะครับ ก็ได้ร่วมดำเนินการเรื่องของการวางแผนโครงการเรื่องของการตลาดการผลิตนะครับ ก็ ของเราเนี่ยมีการรวมกลุ่มสมาชิกนะครับ เพื่อจัดแบ่งโซนนะครับ แล้วก็จัดแบ่งพื้นที่เพื่อให้สมาชิกเนี่ยควบคุมในเรื่องของผ่านระบบ จี เอ็ม พี นะครับให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการรวบรวมนะครับสหกรณ์จะเป็นผู้รวบรวมแปลงปลูกกล้วยหอมทองของสมาชิกทั้งหมดนะครับ เพื่อให้ตรงตามความต้องการของลูกค้า แล้วก็ลูกค้าเนี่ยก็สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ทุกขั้นตอนการผลิตครับ
ด้านการเตรียมดิน ได้มีการจัดอบรมถ่ายทอดความรู้ในเรื่องการปรับปรุงดินโดยวิธีธรรมชาติ การวิเคราะห์ดินโดยใช้ชุดตรวจดินแบบง่าย ให้แก่สมาชิกสหกรณ์ที่เข้าร่วมโครงการ ทำให้สมาชิกสามารถที่จะประเมินเบื้องต้นได้ว่า พื้นที่ของตนนั้นมีสภาพเป็นอย่างไร ซึ่งจะทำให้สามารถวางแผนการเตรียมพื้นที่เพาะปลูกได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายได้ แผนแม่บทย่อย สามจุดสอง เกษตรปลอดภัย ด้านการผลิต ด้านการผลิต สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรี และเจ้าหน้าที่สหกรณ์ร่วมกับสมาชิกสหกรณ์ได้ร่วมกันวางแผนในการผลิต การจัดกลุ่มสมาชิกในการผลิต โดยเน้นให้สมาชิกดำเนินการตามหลักการผลิตทางการเกษตรที่ดีและเหมาะสมของมาตรฐาน จี เอ พี ทั้ง แปด ประการ ซึ่งตั้งแต่เริ่มดำเนินงาน สหกรณ์จะมีเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแล และให้คำแนะนำส่งเสริม เพื่อให้สมาชิกผลิตผลผลิตที่มีคุณภาพได้มากที่สุด โดยการันตีได้จากการที่สมาชิกได้การรับรองมาตรฐาน จี เอ พี
ตั้งแต่ป้าได้ร่วมโครงการ จี เอ พี จากการส่งเสริมของสหกรณ์ตั้งแต่การผลิตจนถึงการเก็บเกี่ยวทำให้ปีรายได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ก็มองได้ผลดี และป้าได้นำดินไปตรวจสำรวจว่าขาดคาดอาหารตัวไหน ป้าจะได้ใส่ปุ๋ยตัวไหนถูกอะไรแบบเนี้ย ก็ถึงได้ได้ใบ จี เอ พี
ซึ่งในการดำเนินการผลิต สหกรณ์นิคมท่ายางจำกัด เป็นสหกรณ์ต้นแบบที่มีสมาชิกเข้าร่วมโครงการ ได้มีการให้บริการในเรื่องของปุ๋ยผสมใช้เอง โดยสมาชิกสหกรณ์สามารถสั่งปุ๋ยตามสูตรที่ต้องการได้ ต่อเนื่องจากการที่ได้ตรวจสอบวิเคราะห์ดินแล้ว ทำให้สามารถลดต้นทุนในการผลิตได้ แผนแม่บทย่อย สามจุดสอง เกษตรปลอดภัย ด้านการสร้างมูลค่าเพิ่ม ด้านการสร้างมูลค่าเพิ่มจากการที่สหกรณ์ได้เข้าร่วมโครงการส่งเสริมพัฒนาระบบตลาดภายในสำหรับสินค้าเกษตรจังหวัดเพชรบุรี ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทำให้สหกรณ์มีการพัฒนาในด้านเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการตลาดสินค้าเกษตร และการเชื่อมโยงเครือข่ายสินค้า จึงได้แปรรูปผลผลิตของสหกรณ์เพื่อเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์ โดยการแปรรูปผลผลิตให้มีความหลากหลาย แผนแม่บทย่อย สามจุดสอง เกษตรปลอดภัย ด้านการตลาด ด้านการตลาด สหกรณ์เป็นผู้รวบรวมผลผลิตจากสมาชิกสหกรณ์ที่เข้าร่วมโครงการส่งเสริมเกษตรปลอดภัยในสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร การพัฒนาคุณภาพการผลิตสินค้าเกษตรสู่มาตรฐาน จี เอ พี โดยมีตลาดรองรับผลผลิตทั้งในและต่างประเทศ
จากการที่สหกรณ์ร่วมกับเจ้าหน้าที่ของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรี อาจารย์ที่ปรึกษาและสมาชิกสหกรณ์ร่วมการวางแผนดำเนินการผลิตให้ได้มาตรฐาน จี เอ พี ต้องขอขอบคุณทางกรมส่งเสริมสหกรณ์และสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีขอบคุณครับ